โอเคครับ สวัสดีครับ เราอยู่กับรายการ XD Rescue Gamer TV ใช่ แล้ววันนี้ก็เราก็อยู่กับเกม Garry's Mod นะครับ โอเค วันนี้เราจะไปทำยานอวกาศนาซากันนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ What the เฮ้ย what who that bitch โอเคนะครับ เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เราอยู่กับน้องบัสซ่า
เนี่ยสวัสดีครับ
เนี่ยถ้าเจอไอ้หมอนี่ที่ไหนนะ คือมันเป็นหมานะ
อืมใช่ไปเลยวันนี้เราทำอะไรกันเนี่ย
โอเควันนี้เราจะมาทำยานอวกาศนาซากันนะ
นาซา นาซา
เราจะให้นาซาส่งยานอวกาศขึ้นไปในกระสวยนะ โดย
นาซา
ผู้ขึ้นเอ้ย มึงอย่าพึ่งไม่ใช่กู โอเค ผู้ที่จะขึ้นผู้ที่จะเป็นหน่วยกล้าตายนะสำรวจขึ้นไปนะ คือมึงนะ เพราะมึงสร้างไม่เป็นนะ
โอเค
กูต้องเป็นคนสร้างแล้วมึงก็ขึ้น
โอเค บิตี้
เฮฟโดยวัสดุของยานนะ ซึ่งทำได้แข็งแรงมาก เดี๋ยว ต้องพิเศษหน่อยอ่ะไม่มันไม่ดีนะ
รอลงไป
วัสดุของยานนะนี่ครับทำด้วยฐานวงกลมโอ้ย มันมีไหมอันใหญ่ๆ
ลงไปลงไปเออ ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วเด้อพบ
เดี๋ยว
ไปแล้วเป็นอดีตเป็นอดีตแล้วไปเด้อ
มีลดิน มีลดิน อ้าว ลดิน
ก็บินค้างว่ะ
มีลดินฮะ ฮะ อ้าวโอ้ช่างมันโอเคมา เรื่องของยานอวกาศแล้วแต่ชิ้นส่วนใด ขึ้นไปนั่งบนฟันเฟืองไหม ไม่ <laughs> โอ้ยบัสอย่าครับ
เร็วครับเร็วเร็ว
ไม่รู้ดิใช้อะไร หาอะไรกว้างๆใหญ่ๆ
ทำแล้วเนี่ย
ประตูคุก
กลับมาสิ
โอเคเดี๋ยว เราจะทำให้มันบินได้นะ การใช้ hoverball หยุดพังหยุดพังนะนี่ยานนาซานะถ้าเกิดเสียหายแม้แต่นิดเดียวนะ
เร็วสิครับ
นาซาเขาจะส่งคุณกลับไปดาวอังคารนะ
รีบนะครับรีบ
รีบใช่ไหม รีบใช่ไหม
ใช่เร็วเร็ว
ไอ้พวกชอบรีบเนี่ย
เร็วสิครับ
โอเคครับ
จะเลื่อนทำไมครับ
ขึ้นไปเดี๋ยว
ใจเย็นสิ
<laughs> โอเคเราต้องทำที่ให้เขานั่งนะไม่งั้นก็ไปไม่ได้ นี่เก้าอี้โง่ๆเลย เฮ้ยลงมาก่อนนะ เฮ้ยอย่าพึ่ง ก็ได้โอเคเอ๊ะมันติดกับพื้นบอกว่าเมื่อกี้
เร็วช้า
โอเค ปิ๊บ
เร็วสิครับ
โอเคครับ นี่นาซาได้ส่งออกมาแล้วนะครับยานอวกาศลำแรกของโลกนะครับ ยังครับ ยังก่อนนะครับ กลับมาติดตามนาซาได้ไหมในชั่วโมงหน้า เราจะเห็นนักบินอวกาศลาโลกหรือไม่ ติดตาม ไอ้ควาย
โอ้ฟัก
ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยอะ
เอ้ยมันตกอ่ะโอ้มันตก
อะไรตก
โอ้
อะไรตกครับ
โอ้มันตก โอ้มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว
UFO
มันลงมาแล้ว
โอเคครับนี่คือภาพเหตุการณ์
มันลงมาแล้วโอ้มันดู มันดู โอ้
นี่คือจานพี่
โหเขาอีกแล้ว
โอ้
เย้ ไปอยู่แล้ว
นักบินอวกาศนาซาลาออกจาก หน้าที่
โอเคนะครับคลิปนี้ขอแค่นี้
อ่ะ
พอแค่นี้ก่อนนะฮะ
ก็จบแค่นี้นะ part หน้าก็ ติดตามได้ อาจจะช้าหน่อย ลงโคตรช้าเลย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็เราขอมาจากลากันด้วยนะ มิสเตอร์บัสเนี่ยไปไหนแล้ว
โอ้แม่ชอบยานอวกาศ
นี่ มิสเตอร์บัสมานี่หน่อยฮะ มิสเตอร์บัสครับ มิสเตอร์บัสอยู่ไหม มิสเตอร์บัสยังอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย โอ้พอไม่งึกครับ ก็ วันนี้ก็ จบคลิปแบบโง่ๆลาโลกแบบตายแบบโคตรโง่นะ ไปแล้วบาย